ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน map Fisch นั่นเองท่านผู้ชมคือในวันนี้เนี่ยผมจะพาหาเบ็ดใหม่เป็นเบ็ดพิษฮะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปที่ถ้ำใต้น้ำก่อนนะถ้ำโบราณคือถ้ำที่ใช้ตกจระเข้โบราณนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเรียกเรือไปแล้วกันนะฮะซึ่งของที่จะต้องใช้เนี่ยมันมีทั้งหมด3ชิ้นนะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหาก่อนเอาเป็นว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเรียกเรือไปฮะซึ่งแน่นอนว่าในตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปที่เกาะ jungle ก่อนนะ Lost Jungle ฮะแล้วก็ลงไปใต้ถ้ำนั่นเองท่านผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเนี่ยมาถึงที่เกาะแล้วก็ให้ลงไปใต้ถ้ำนะ ใต้ถ้ำนี้น่าจะมาทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวคือ ทางนี้เราก็น่าจะทางด้านบนนะ นี่ไงเรียบร้อยแล้วก็ลงไปด้านล่างฮะหลังจากที่เราเนี่ยลงมาแล้วก็อย่าลืมคุยกับคนนี้นะJungle Adventure ท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเนี่ยจะให้อันนี้มา Temple Key ซึ่งอันนี้เนี่ยจะพาเราเนี่ยวาร์ปเข้ามาในถ้ำนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาไป2จุดนะฮะซึ่งมันจะมี2จุดที่เราเนี่ยจะต้องไปเพราะว่ามันจะต้องได้อันนี้นะฮะ Murky Thread แล้วก็มี Toxic Core ซึ่ง2อันนี้เนี่ยจะต้องหาในถ้ำนี้นะฮะก่อนอื่นจุดที่เราเนี่ยจะต้องไปมีจุดตรงนี้นี่ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ท่านผู้ชมนี่2จุดนี้ที่เราเดี๋ยวนะผมจำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่นี่จุดนี้น่าจะเป็นจุดนี้1จุดแล้วก็มาจุดนี้1จุดนะฮะมันเป็น2จุดนี้คือผมสับสนกับแผนที่นิดนึงโอเคเอาเป็นว่าเมื่อเราเนี่ยลงมาจากทางด้านนี้แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยวิ่งทางซ้ายนะฮะทางด้านนี้นี่ทางด้านนี้ วิ่งมาทางด้านนี้คือวิ่งตรงไปเรื่อยๆจะได้เจอกับถ้ำแรกก่อนนั่นเองท่านผู้ชม วิ่งไปเรื่อยๆทางด้านนี้แล้วก็เลี้ยวทางด้านนี้มาฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตามทางไปเรื่อยๆคือผมจะไม่ตัดนะมุมนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆฮะ คือมุมนี้เนี่ยเราตรงไปเรื่อยๆเลยตรงนี้จะเจอไฟนะคือผมจำประตูไม่ได้อะประตูที่เท่าไหร่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินตรงไปก่อน เลี้ยวมาทางด้านนี้ฮะคือมันจะไกลนิดนึงท่านผู้ชมทางด้านนี้อ่ะเมื่อเราเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วประตูที่5ฮะประตู V คือประตูนี้เลยท่านผู้ชมตรงนี้นี่เองที่เราเนี่ยจะได้ในส่วนของอันนี้ Murky Thread คืออันนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกในการคราฟเบ็ดพิษนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในมุมนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่า puzzle อันนี้เนี่ยทำยังไงให้เราเนี่ยมองไปที่ด้านบนเห็นไหม มันจะมีลูกศรอยู่มันไม่ใช่ลูกศรสิมันจะเป็นทางให้เราเนี่ยเดินนั่นเองคือผมจะไม่เดินแล้วกันนะคือมันจะเป็นการเสียเวลาเอาเป็นว่าผมเนี่ยมายืนบนหินนี้ ยืนบนนี้แล้วก็เดี๋ยวเกือบไปยืนบนนี้หามุมดีๆก่อนแล้วก็กระโดดมาเลยฮะโอ้เดี๋ยวกระโดดไม่ถึงคือเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าไอ้กระโดดตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วฮะ คือไม่สามารถทำได้แล้ว <laughs> ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองกระโดดอีกทีหนึ่งเผื่อว่าจะได้ กระโดดดูสิได้ไหมไม่ได้แล้วฮะตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วคือใครที่อยากจะได้อันนี้เนี่ยก็ต้องมาเดินตรงนี้เอานะ ผมไม่น่าจะเดินแล้วฮะเพราะว่าถ้าเกิดเดินเนี่ยผมไม่น่าจะรอดเดี๋ยวลองเดินดูสักหน่อยแล้วกันนะ เดินมุมนี้แล้วก็เลี้ยวตรงนี้โอ้เรียบร้อยนั่นไงผมว่าแล้วผมไม่น่าจะรอดคืออันนี้เนี่ยจะต้องมาเดินเอานั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะเดินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะสำหรับใครที่ต้องการอันนี้เนี่ยก็ไปเดินเอานะ <chuckles> ผมเดินแล้วเดี๋ยวผมตายอีกคือเอาเป็นว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องมาจุดนี้ฮะคือเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวทางขวาไปแล้วก็ตรงยาวโอเคไปทางด้านขวาเลยแล้วกันนะคือตรงไปเรื่อยๆมันจะอยู่หลังสุดเลยนั่นเองท่านผู้ชมโอเคและในตอนนี้เนี่ยผมมาถึงจุดที่2แล้วฮะซึ่งจุดที่2เนี่ยก็นี่ไงเลข2พอดีเลยนี่ตรงนี้นะฮะเลข2คือเมื่อเราเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วก็เดินเข้าไปฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูปิดอยู่ให้รอแป๊บหนึ่งนะ ไม่เปิดสักที ต้องรอประตูเปิดนะท่านผู้ชมแล้วก็คือถ้าเกิดมีน้ำเนี่ยห้ามกระโดดนะแต่ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยกระโดดได้เลยท่านผู้ชมกระโดดมุมนี้คือนี้เนี่ยมันไม่ค่อยยากอย่างที่คิดเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเรา เรากระโดดจนแบบว่าช่ำชองแล้วมันก็ไม่ค่อยยากแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากนะ ถ้าในมือถือนะแต่ถ้าเกิดเป็นบนคอมเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ยากขนาดนั้น เรียบร้อย ก็ผม <chuckles> ก็ยากอยู่โอเคแต่น่าจะทันนะผมคิดว่าอะ ยังพอรอดนะยังพอรอดมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้ มุมนี้แล้วก็ต้องใจเย็นครับ โอเคได้อยู่ แล้วก็กระโดดมามุมนี้กระโดดมุมนี้เรียบร้อย เอาใหม่เลยกูทีนี้มาฮะและในรอบนี้เนี่ยผมกลับมาแก้มือคือเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่ง <chuckles> เออมารอบนี้ผมว่าน่าจะพอได้ต้องจริงจังนิดหนึ่งนะ คือโอเค น่าจะต้องจริงจังแล้วรอบก่อนผมเทกเดียวผ่านได้ไงวะ ทำไม โอเค มาขึ้นมามุมนี้แล้วก็มามุมนี้อะต้องใจเย็นๆครับกระโดดนี่ แล้วก็มาทางด้านนี้ โอเคขึ้นนี่ ขึ้นนี่ แล้วก็กระโดดมานี่ กระโดดใจเย็นๆแล้วก็กระโดดอันนี้ มาอันนี้เลยแล้วกันนะ มาอันนี้เลยแล้วก็กระโดดอันนี้ เรียบร้อยครับ คือเมื่อเราเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะได้หินอันนี้มานั่นเองท่านผู้ชม Toxic Core คืออันนี้เนี่ยจะเป็นของชิ้นที่2ในการใช้คราฟเบ็ดพิษนั่นเองนะฮะซึ่งเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ขาดของชิ้นสุดท้ายแล้วซึ่งของชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมจะพาไปเอาที่เกาะแรกท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับไปที่เกาะแรกเลยซึ่งของชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องตามหากิ่งไม้นะฮะเดี๋ยววางกรงปูไปคือสำหรับการตามหากิ่งไม้เนี่ยก็แค่วางกรงปูไปนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็รอกิ่งไม้เนี่ยมาติดกรงปูนะฮะและในตอนนี้ผมคิดว่ากิ่งไม้เนี่ยน่าจะติดแล้วนะ ล็อก หินโอเค ไหนกิ่งไม้ไม่มี กิ่งไม้ โอ้ เรียบร้อย Dark Wood ฮะ ได้เรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งหน้าตาของกิ่งไม้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชม ให้เราเนี่ยเอาไปรีนะ ให้เอาไปรีกับคนคนนี้ คนที่อยู่ตรงนี้ รีจนกว่าเราเนี่ยจะได้สถานะ Poison นั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวรีไป จนกว่าจะได้ คือน่าจะเสียเวลาตรงนี้นะผมคิดว่า <chuckles> เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการรีจนได้มาแล้วนะ ถ้าใครเนี่ยเพิ่งมารีก็บอกได้เลยว่าน่าจะเสียเวลาอันนี้ท่านผู้ชม หลังจากที่เราเนี่ยรีได้มาก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ นี่น้องก็จะติดสถานะ Poison อันนี้ด้วยท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราได้มาแล้วเนี่ยก็ไปที่เกาะ Ancient Isle ฮะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง craft เบ็ดใหม่นั่นเอง เกาะนี้เลยฮะ ตรงนี้เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยจะเป็นจุด craft ของ craft เบ็ดนั่นเองท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่เราเนี่ยมาถึงเกาะ Ancient Isle แล้วเนี่ยก็ให้เข้าไปที่จุด craft ของนะฮะ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้เปิดจุด craft ของเนี่ยก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะ สำหรับถ้ำ craft ของเนี่ยก็มาทางด้านนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เลย ใต้น้ำตกนะ คือตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีน้ำนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่มีน้ำท่านผู้ชม ให้กระโดดล่อนลงมาเรื่อยๆฮะ แล้วก็เข้าไปทางด้านนี้เลย คือเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยจะมีให้เราเนี่ยลงไปนะ แล้วก็ลงไปด้านล่าง ตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูเนี่ยก็มาเปิดกันนะ คือมันจะต้องใช้คนทั้งหมดประมาณ 5 คนนะฮะ 1 2 3 4 คน ต้องใช้คน 4 คนแล้วก็ถือหินนะ ถือหินแล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดกันนะ คือผมเนี่ยได้ทำคลิปไว้แล้วนะฮะ จุดหาหินต่างๆนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยก็มาเปิดกันนะ คือถ้าเกิดมีเพื่อนนะมันถึงจะเปิดได้ ถ้าเกิดว่าเปิดคนเดียวเนี่ยเปิดไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปจุดคราฟของกันเลยท่านผู้ชม เดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะลองใช้เบ็ดใหม่เนี่ยตกตรงนี้ไปเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองคราฟดูสิ เหมือนว่าเบ็ดใหม่เนี่ยจะมาหลายคันนะ อันนี้เนี่ย โอ้ อันนี้ต้องไปหาไข่มุกมาด้วย อันนี้นะฮะคือเบ็ดที่เราเนี่ยจะทำการ craft เบ็ดเนี่ยมีชื่อว่า Toxic Spire Rod นั่นเอง สำหรับความสามารถของเบ็ดตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส 15% นะฮะที่จะทำการโจมตีปลาด้วยพิษนั่นเอง คือปลาเนี่ยจะติดอัมพาต ซึ่งเมื่อปลาเนี่ยติดอัมพาตเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยดึงปลาได้เร็วขึ้น 70% เลยนะ แล้วก็บวก 20% Progress Speed นั่นเอง คือทำให้เราเนี่ยดึงปลาได้เร็วมากๆ สำหรับเบ็ดตัวนี้นะ ส่วนความสามารถทางด้านซ้ายเนี่ย Raw Speed 87% โชคเนี่ย 248% Control เนี่ย 0.3 ฮะ Resilience เนี่ยลบ 20% แล้วก็ตรงปลาได้สูงสุดเนี่ย Infinity กิโลเลย คือผมว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไป enchant แบบฟันปลาขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็โกงอยู่นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องลองใช้ดูก่อนนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใช้ค่าในการ craft เนี่ย 170,000 ฮะ craft มาเลย เรียบร้อย ผมมีของครบฮะ เดี๋ยวดูซิว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันจะดีหรือเปล่า และนี่คือเบ็ดที่ผมเนี่ยได้ทำการ craft มาเมื่อสักครู่นี้ ลองใช้ดูสิ หน้าตานี้ก็พอใช้ได้นะ เดี๋ยวลอง โอเคโตไวมาก โอ้ใหญ่มาก คือใหญ่มากแล้วดูดีบวก 20% Progress Speed ทำให้เราเนี่ยดึงปลาได้เร็วขึ้น Oh my god ผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปตกที่เกาะแรกดูดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อว่าปลาเนี่ยจะมีติดสถานะ Toxic นะจะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงท่านผู้ชม ก่อนอื่นเดี๋ยวตกริมบ่อริมคลองริมทะเลไปไหนมาลองดูซิว่าติดสถานะเนี่ยเป็นยังไง คือจะมีการติดสถานะไหม โอ้แต่ว่าแถบ control เนี่ยใหญ่มาก คือผมว่าถ้าเกิดเอาไป enchant ฟันปลานี่คือเบ็ดตัวนี้นี่ผมว่าใช้ได้ ดูเหมือนว่าจะติดเปล่าอันนี้ เหมือนว่าจะทำให้ปลาเนี่ยติดหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูซิ โอ้นี่ไงเหมือนปลาเนี่ยจะติด Toxic นะครับ ทำให้เราเนี่ยดึงปลาได้เร็วขึ้น โอเค อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าแต่ผมว่าเบ็ดตัวนี้เนี่ยมันดีนะ ใช้ได้เลยครับเป็นเบ็ด craft ที่ทำง่ายคือทำไม่ยากนะยกเว้นแบบว่ารีหาแล้วก็ไอ้ด่านเดินเนี่ย <laughs> ที่มันยากแต่ที่เหลือเนี่ยผมว่าไม่น่าจะยากเท่าไรท่านผู้ชม โอเคผมว่าใช้ได้เลยนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะเบ็ดแค่170,000แต่ว่าความสามารถเนี่ยล้นเหลือครับอันนี้เนี่ยแนะนำสำหรับมือใหม่ แนะนำมากๆเลย อันนี้เข้ามา บวก 20% Progress Speed เป็นเบ็ดที่ดึงปลาไวมาก ดีมากด้วยอันนี้ขึ้นมาโอเคเอาเป็นว่าสำหรับเบ็ดตัวนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ